สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมกับรายการ LGT ลูกเกมพินชัยนะฮะวันนี้ เราจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ WhatCraft นะครับเป็น Minecraft 1.6.2 นะครับมาเล่นกันได้นะโคโลเร็วแรงฟรีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเงิน cash นะฮะ นะครับเป็นแบงค์ลงแบงค์ร้อยแบงค์50อันนี้ก็ทำไมต้องทำนะก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อธิบายอะไรตารางเกี่ยวกับในเซิร์ฟเป็นบอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถคลิกรับ VIP ฟรีได้ครับทุกๆ 5 วันนะฮะ ตอนนี้ผมเป็น VIP แล้วนะครับเห็นไหม นะครับ ไม่ได้เติมเลยสักบาทเดียวนะครับ สามารถสร้างกิลด์ได้นะครับในราคา 50 ทูเท่านั้นเองนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นพวกของ cash นะฮะ ของ cash ต่างๆ ราคาตั้งแต่ 600 อะไรเท่าประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับผมช่วยกัน donate กันด้วยนะฮะเซิร์ฟจะได้อยู่ต่อไปนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย คลิกที่นี่เพื่อรับ OP นะครับ นี่ไง OP อ้าว โอ้ย เดี๋ยวตัดก่อนนะครับ กลับมาแล้วนะครับ จากหลังจากโดนดักควายนะครับเพราะเจ้านี่ครับเพราะ owner นะครับ นะลืมไปครับเกิดมาจะได้หิน protect 10 คูณ 10แล้วก็เจ้านี่มานะครับ หัวแอดมินนะฮะ นะครับสามารถคลิกรับได้นะผมคลิกมาแล้วนี่เงิน 1,000 บาท ได้มาโอ้สบายได้เงินฟรีๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโชว์ข้าวนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นที่ enchant ของนะครับ สามารถ repair ของได้นะครับ 2,000 บาท สามารถซื้อ EXP ได้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ซื้อดีกว่าเดี๋ยวโดนโดนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ทำไมไม่รู้ แล้วก็นี่ใครอะเนี่ย ไม่รู้นะครับ นะครับเซิร์ฟนี้มีอะไรที่ สุดยอดครับ แจกของเยอะนะฮะ ดูนะ อันนี้เนื้อหมูอีก นี่ นี่ นี่ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องกดอะไรมาก กดไปมั่วๆ ใส่ไปอย่างเดียว ใส่ไปไม่ต้องยั้งนะ ดาบเอามา เดี๋ยวไปฟันคนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ แหมแล้วก็มีจุด FK ด้วยนะฮะ แถมมีเจ้า <coughs> สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อันนี้มีระบบสัตว์เลี้ยงสามารถหาสัตว์เลี้ยงได้นะครับโดยการซื้อเพชรหาเพชรมาก่อนนะฮะ แล้วก็นำเพชรไปแลกกับNPC ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปหา NPC ตัวนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จะไปตีแมงมุม ตีหลี เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ตีอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ไปฆ่า monster อันนี้ไปเมือง snow อันนี้ไปเมือง sand เมืองทรายอะ เมืองป่าไม้อะไรเงี้ยครับ เราใช้เป็น command block อันนี้ไป shop นะฮะ เราพาไปดู shop ก่อนนะครับ โอเค โอ้โห shop ก็นะครับ เล็กๆ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ โอ้โห สุดยอดอยู่ครับ โอ้โห มึงหลายชั้นเหลือเกินเนี่ย โอ้โหหำ นะครับ ขายของเยอะจริงๆครับ นะ ของเยอะครับ ของเยอะ นะครับ กับ spawn ก่อนนะครับก็กดทับ spawn ไปนะฮะ จำไว้นะครับอย่ามากดนะครับ OP ตรงนี้อย่าเอานะฮะ บอกให้ครับคนเยอะมากเห็นอย่างเงี้ยคนเยอะมากนะครับมี VIP คนเดียวนะครับคือผมเท่านั้นเองนะฮะ เพราะหนึ่งเขากดไปหมดแล้วนะครับน่าจะ อันนี้ไปฮาวายอ๋อมีฮาวายอู้ เฮ้ยไอ้สวยครับสวยสวยอยู่สวยอยู่ มันไม่ได้สวยเลยมากรู้ป่ะทำไมมันถึงผมว่าสวยมันแฟนตาซีอะครับ อะไรเนี่ยเล่นน้ำกันให้เต็มที่อ๋อคำพูดเป็นคำพูดนะฮะ มึงจัดปาร์ตี้กันมะเนี่ยโอ้โหเนี่ย ซุปบด <laughs> ข้ามือหัก เกียนแตกครับเกียนแตกนะ แหมสุดยอดครับสุดยอด มีเค้กให้กินกันด้วยนะครับแล้วก็มีเกมให้เล่นนะฮะ เดี๋ยวทักทายคนหน่อยนะครับชื่ออะไรครับเนี่ย ต้นกล้า ต้นกล้าใช่ไหมครับเดี๋ยวเราช่วยดันครับ ช่วยดันครับช่วยดันเพื่อนครับบ๊ายบาย นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูสปาวหน่อยดีกว่านะครับ เกาะฮาวายเขาก็ใช้ได้นะแม่งหาดีครับหาดีนะฮะPVP ไปลาน PVP หน่อยนะครับ ของเอาข้างในพวกเกาะเป็นทีมสีแดงก็เป็นสีฟ้าก็สีฟ้า โอ้ ใครเอาชุดเกาะมาหายไม่รู้นะเฮ้ย โอเคแล้วนะครับระวังครับระวังฮะ มาเรามาทัวร์ตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยว โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าบรรยากาศประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับเวอร์ชัน 1.2 จำนวนจำกัดนะจ๊ะจุบๆเจอกันสวัสดีครับโอ้ย